สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลพบุรีดำเนินงานตามโครงการเพิ่มทักษะแรงงานนอกระบบ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพประจำปีงบประมาณ 2567 หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้าจำนวน 30 ชั่วโมงให้แก่กลุ่มแรงงานนอกระบบแรงงานอิสระ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเขตอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานอิสระสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพ มีอาชีพมีงานทำมีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผ่านการพัฒนาทักษะแรงงานตามบริบทของพื้นที่ เป็นไปตามนโยบายรัฐบาลและกระทรวงแรงงาน ในหลักสูตรดังกล่าวสำนักงานได้มอบเครื่องมือประกอบอาชีพ ซึ่งเป็นจักรเย็บผ้าแบบไฟฟ้า ให้แก่ผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมเรียบร้อยแล้ว และได้ดำเนินการสอบถามรายได้ก่อนฝึกอบรม และหลังจากการฝึกอบรม ตลอดจนนำเครื่องมือประกอบอาชีพไปใช้งานจริง
ก็เป็นผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมนะครับของ หลักสูตรเย็บจักรของเราอีกท่านหนึ่งนะครับสำหรับโครงการ Gig Worker นะครับ อยากถามความรู้สึกหน่อยครับว่า ความรู้ที่ท่าน ได้ผ่านการฝึกอบรมมาเนี่ย ท่านสามารถนำไปประกอบอาชีพเสริมได้ไหมครับผมในส่วนของ
ได้ค่ะ
สามารถเอาไปเย็บผ้าได้ไหมครับ
เย็บผ้าได้แล้วก็ปะผ้าได้ทำแบบว่า
อืม
ใส่ ในครัวเรือนก็ได้
อืม
เป็นประกอบอาชีพเสริมก็ได้
เอาไม่ทราบว่าแต่ก่อนนี้พี่ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เฮ้ยพี่ทำงานบริษัท
ทำงานบริษัทใช่ไหมครับผมอืม
จ้ะ แล้วก็เกษียณออกมาก็
เกษียณออกมาครับ
อ่า
ว่าตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้าน
จ้ะ
อืมครับผมแล้วทีนี้มีความรู้เกี่ยวกับการเย็บเสื้อผ้าไปแล้ว
จ้ะ
แถมได้เครื่องมือไปประกอบอาชีพด้วยใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับผม
ใช่จ้ะจ้ะ
สามารถ ท่านคิดว่าท่านจะเอา จากเนี่ยครับผม ไปหารายได้เสริมได้ไหม
ได้จ้ะ
จากเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับประมาณเนี้ยต่อเดือนครับผมที่เฉลี่ยที่เราทำได้
เอา ที่บอกไปก็ประมาณ200 ถึง 500
อืมเดี๋ยวครับผมแต่ถ้าได้มีจากตัวเนี้ยน่าจะเพิ่มประมาณกี่เท่าครับผมรายได้ที่เราจะได้
อืม มันก็ประมาณ อาจจะ ถ้ามีคนมาทำกับเราใช่ไหมถ้ามีก็เพิ่มขึ้น สัก200-300อะไรอย่างเงี้ยต่อเดือนอาจจะบางอาจก็จะบางทีก็อาจจะเพิ่มมากกว่านี้ถ้าต่อเดือนนะ
ครับครับ แล้วอยากให้โครงการ Gig Worker นะครับของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับลงมาถึงชุมชนอีกครั้งไหมครับ
อยากอะ
โอ้ดูจากสีหน้าแล้วครับอยากจริงๆครับ
อยากจ้ะ <laughs> อยากมาก
โอเคโอเคครับขอบคุณมากครับผมครับ
จ้า
วันนี้นะครับเราก็มาฟังนะครับผมความรู้สึกนะครับผม ของผู้ที่ผ่านการฝึกนะครับผม หลักสูตรจักรเย็บผ้านะครับผมโครงการ Gig Worker นะครับว่า เมื่อท่านได้ เครื่องมือหรือจักรไปแล้วนะครับ ท่านสามารถเอาตัวจักรตัวเนี้ย ไป ประกอบอาชีพเป็นอะไรได้บ้างนะครับในอนาคตหรือ ได้นำความรู้นะครับที่ได้เรียนจากหลักสูตรนี้เนี่ย มีความรู้มากน้อยเพียงใด แล้วก็รายได้คุณคาดว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ
รายได้ ตอนนี้ก็รับเย็บผ้าจ้างนะคะ เพราะว่าตัดเสื้อแล้ว รับตัดเสื้อเขา ก็รายได้ก็เพิ่มขึ้นค่ะ ก็ประมาณเดือน
จากแต่ก่อนสมมติเดือนเท่าไหร่ครับเฉลี่ยเดือนเท่าไหร่
จากแต่ก่อน นะก็ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ตอนนี้ก็ 5,000 ขึ้นค่ะ
แล้วถ้ามียิ่งมีจากตัวเนี้ยจากอิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกว่าจากไฟฟ้าสมัยใหม่เนาะเข้ามาเสริมอีกตัวเนี้ยผมคาดว่า รายได้จะได้เท่าไหร่ครับผม
ก็คงจะเพิ่มขึ้นเพราะมันจะเบาแรงเราไปอีกหน่อยนึง
ก็ประมาณสองเท่าได้เนาะ
สอง ค่ะ
นะครับผม แล้วในการฝึกอบรมนะครับ สนุกไหมครับผมแล้วก็รู้เรื่องไหมครับในการเย็บจักรนะครับ
สนุกค่ะ อาจารย์ก็สอนดีมาก
สามารถเย็บเสื้อเป็นตัวได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้แน่นอนใช่ไหมครับ
แน่นอน
เย็บเพื่อจำหน่ายได้ไหมครับ
จำหน่ายด้วย
นั่นไงครับผมนี่นะครับคือความรู้สึกความนี่แหละครับ คือความรู้สึกของผู้ผ่านการฝึกอบรม แล้วอยากให้โครงการนี้ครับมาอีกไหมครับ
มาสิคะ <laughs> มีอยากมี
มีอีกไหมครับปีหน้า ครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ